He of the unsleeping eyes, grant me the might to carry this burden.
ดวงตาที่ไม่เคยหลับไหลโปรดประทานพร
Grant me the faith to face darkness without fear.
ให้แก่ข้า ให้ข้าแบกภาระในครั้งนี้ ขอประกาศ ศรัทธาแก่ข้า พระองค์ที่เผชิญ กับความมืดมิดโดยปราศจากความกลัว
He should never have been here in the first place.
มันไม่ควรเกิดเรื่องนี้ ตั้งแต่แรก
I'm the one that talked him into joining the Fist.
ฉันน่ะ ไม่ควรชวนเขามาตั้งแต่แรก เกิดอะไรขึ้น
A massacre.
สังหารหมู่ดอ
Drow and goblins slaughtered the lot.
กอบลิน สังหารพื้นที่นี้
Please, just leave me be.
ได้โปรด ปล่อยให้ฉันเป็น ก็คือปล่อยให้ฉันอยู่ตรงนี้ไปก่อน โอเคได้
I hear shouting. Great God help.
We'll never put this fire out. You're better off helping anyone trapped inside.
ไฟนี้มัน จะไม่มีวันดับ คุณช่วยติดต่อใครสักคนได้ไหม
Certainty when we would have doubt. So it is spoken, and so it.
The tracks converge here.
แทร็ป ที่นี่
Two, maybe three drow.
เพียงสองชั่ว ยาม
At least one of ours. From here they went
มันทำให้เราได้เป็นแบบนี้ จากนั้นพวกเราก็
down.
ให้ตายเถอะ
It's all so confused.
มันสับสนไปหมดแล้ว คุณดูสับสน นะ
I'm not confused.
ฉันไม่ได้สับสน ฉันแค่ข้องใจ
I'm frustrated. These tracks should be able to tell us everything that's happened here.
ร่องรอยเหล่านี้ น่าจะบ่งบอกว่าทุกอย่างมันเกิดอะไร ขึ้นกับเรา
But I can't piece together much thanks to the fire.
แต่ฉันไม่สามารถปฏิปต่อได้มากนะ ต้องขอบคุณไฟ อยากให้ฉันไปดูไหม
By all means.
ทั้งหมด นั้นหมายความว่า
Doubt you'll have much luck, though. Most of the tracks were destroyed by the flames.
คุณน่ะจะโดนเปลวไฟ โดนทำลายโดยเปลวไฟ ฉันจะลองดูว่าฉันสามารถเห็นอะไรได้บ้าง ไม่ดีนะ 8 โอเค จบ หรือว่าจะรีสักครั้งอะ มีแรงบันดาลใจอยู่ โอเค จบ อีกครั้งเดียวพอ
You notice the telltale clumsiness of goblins
คุณกำลังสืบสวนของเหล่าง
alongside something more light-footed.
กอบ บินที่เล่าขานกันควบคู่กับบางสิ่ง
Drow.
ที่ยาวกว่าจอ
Your gaze follows the drow footprints around the courtyard and south,
สายตาของคุณมองไปยังรอยเท้า ที่ลานบ้านทางทิศ ใต้
out of the inn.
ออกจากทางโรงเตี๊ยม
Spot anything?
มองเห็นอะไรไหม
That's something.
บางสิ่ง
But they could have gone south and then down towards the Underdark.
พวกเขาคงไปทางใต้ แล้วก็ ไปทางอันเดอร์ดาร์ก
We still have no idea where they took
เราไม่รู้ว่าพวกเขามาจาก ไหน
what they came for.
พวกเขามาเพื่ออะไร
Be easier if you weren't bothering me.
มันไม่ง่ายนะ
You're in my way.
ที่ฉันจะรบกวนคุณ
Get moving.
คุณขวางฉัน รับมันซะ
So it is spoken, and so is it done.
Drop your weapons!
I'll feed your innards to the ants before I do that, Istik.
ฉันจะปล้อนอวัยวะภายในของ คุณให้กิน
This is
แต่นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณ
your last chance!
No, look up.
ไม่เงย หน้าขึ้น
That was your last chance, Istik.
นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณต่างหาก
Now burn!
เผามัน ไม่นะ
Stop wasting time, Baretha.
หยุดจะเสียเวลานะบาเท ล่า
You're not here to play with the locals.
เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นกับชาว
Of course, Kith'rak.
บ้านแล้วนะแน่นอนองครักษ์
We merely sought to.
No excuses.
เราเพียงมาค้นหา
Question, kill, then move on.
ไม่มีข้อแก้ตัวฆ่าแล้วไปต่อค้นหาอาวุธ
Find the weapon. Our queen watches us.
ราชินีกำลังเฝ้าเรา ดูอยู่
Fail her at your peril.
ถ้าเราล้มเหลวก็เป็นอันตรายต่อคุณ
Can we kill them?
ให้ฆ่าพวกมันไหมได้โปรด
Please. Pretty please.
เอาไหมล่ะลุง กูหมันอยู่ โอ้53เวล6
What easy prey you make,
หาเหยื่อมาหาขนาด
walking right within my blade's embrace.
นี้ เดินเข้ามาสู่อ้อมดาบของข้า
These creatures are so simple to ensnare, Baretha.
สิ่งมีชีวิต นี่คือกับดัก
You mule too much about your task.
ของบาทา ร่าคนที่ยุ่งเกี่ยวกับงานของคุณมากเกินไป
Forgiveness, Kith'rak.
And as for you,
ขอโทษค่ะ ท่านองครักษ์สำหรับฉัน
tell me, why shouldn't I run you through this instant?
บางที ทำไมถึงไม่ควร เรียก คิริโคป่ะมาดูกัน
You make good use of silence.
ดูเหมือนจะใช้ความเงียบ ที่เป็นประโยชน์
Too many think hot air will save them.
นะ ห ลายคนคิดว่า อากาศการร้อนรนของพวกเรานะ
If I have no use for you alive, I'll have your death slow and sweet.
ฉันคิดว่า ไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ ฉันอาจจะหาตาย
Understand?
ช้าๆ
A vessel fell from the sky. We seek a precious weapon that was taken from it.
ไปกันก่อน ที่เราจะตก เรือเราต้องการ หาอาวุธอันล้ำค่า
You feel Shadowheart's anxiety. The weapon that Voss seeks.
คุณ Shadowheart รู้สึกวิตกกังวล
It's the artifact that she carries.
อาวุธที่ตามหาก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่เธอ
Her mind focuses.
ถืออยู่ จิตใจของเธอ
The Gith's suspicion cannot be aroused.
ไม่สามารถกระตุ้นความสงสัยของกิงกียังกิ
They cannot discover that the weapon they seek
ได้พวกเขาไม่ สามารถค้นหา
is right within their grasp.
อาวุธของพวกเขาที่แสวงหาได้ที่อยู่ในมือของพวกเรา
Help us find it, and I will leave your blood beneath your skin unspilled.
ช่วยหาหน่อย สิ ก่อนที่ฉันจะทิ้งและกินเลือดและผิวใต้ผิวหนังของเธอ
Don't help them.
อย่าช่วยพวก เขา
Don't tell them a thing.
อย่าบอกพวกเขา
We're dead if you do.
เราตายแน่ถ้าคุณทำ ถามจริงเขาไม่ได้ยินเหรอเนี่ยอยู่ห่างกันไม่ถึง2 เมตร ถามจริงว่าเขาไม่ได้ยินเหรอ คุณต้องเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะที่คุณ หามันคืออะไร
Do not speak. Your bleating offends my ears.
อย่า พูดอะไร
Just stand still.
นะ
He begins to move his hand in a quick flurry of gestures.
ให้หู เขาเริ่มจะทำท่า มือที่วุ่นวายและรวดเร็ว อาคาน่าเช็คเลย เช็คได้
You realize he's casting Detect Thoughts.
คุณ เขากำลัง ไล่ตรวจจับความคิด เอาดิรออะไรอ่ะใครจะมาจับง่ายๆไม่มีทางอย่าหนึ่งนะนั่นไงชิบหายเฮียอะไรเนี่ยโอ๊ยทำไมจิตใจเราไม่เหมือนแบบโมงเขียนอนาคตได้กันเหรอหรือว่ายังไงฮะรีดีครับรออะไรอ่ะหนึ่งไม่ดีสี่ไม่น่าไม่ถึงดีโอเคปะจบงั้นปล่อยงั้นปล่อยเขาไล่ตัวจับความคิด
What's this?
เกิดอะไรขึ้น
You carry a Ghaik parasite in your head.
คุณ พก พวกปรสิตอยู่ในหัว
Death will be a kindness to you.
ความตายเท่านั้นแหละจะปานีคน
Baretha, rid us of this worm.
กำจัดหนอนตัวนี้แล้ว เราจะไป
I need to continue the hunt for the weapon.
ตาม ล่าหา อาวุธต่อไป
At once. Attack her!
ได้ครั้งเดียว Attack เอาชิบหายมีเรื่องดิมีเหลืองมีเหลืองมีเหลืองดีก็มีเหลืองดีครับเชี่ยมีเหลืองกับมังกรชิบหายแล้วไอ้เหี้ยได้แล้วกูสู้ยังไงก่อนอ๋อมังกรไปแล้วมังกรไปแล้วโอ้เดี๋ยวว่าจะให้กูสู้กับมังกรป้าบอกคนละครั้งอะโอเคโอเคเนี่ยจริงนะอุ้ยยิงสะกิดก่อนโอเคได้นี่ไงมาแล้ว ไม่เตรียมโอ้โหไม่เตรียมใจซัดเรียกว่าซัดเต็มข้ออย่า
May the gods take you first.
หลบได้นะไอ้เหี้ยหลบได้จริงด้วยเข้าไปที่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเหรอฮึสักทีนึงตายไปเลยโอเคจบกูขอเลยกูขอเลยโอเคมีการซ้ำซะด้วยโอเคจบ
Gods, it's hot in
ไม่เป็นไรตื่นแล้วก็ตีกันอีกรอบหนึ่งแต่กูขอไปลงเลสก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งมาตอนนี้กูขอลองเลสก่อน
It's go time.
นะ ของทีแล้วไงก็จะแซบๆหน่อยเอ้ยเลือดเหลือหนึ่งอ่ะกูไม่ขี้กูตีนะก็ ไปข้างในไม่ไหวถ้าเข้าไปข้างในก็จะโดนโอเคนั้นมายืนอ่านอยู่ไหนก่อนไม่ได้เหรอ มันต้องมีสวิตช์อยู่ที่ไหนสักแห่งนึงอะ อ๋อนี่ ตัวเยอะ นี่คือโดดอ้อมไปข้างหลังไม่เป็นไรนะเส้นทางนี้เราเลือกเองอะ มันต้องโดนใครสักคนนึงอะที่ไม่ใช่กูได้ไหม โดดข้ามหน้าต่างโดดข้ามหน้าต่างเข้าไปโดนยิงอะดิเมื่อกี้มันมีหน้าต่างเลยเมื่อกี้เรามองไปอะนั่นนะเอาได้ไม่มีเหรอทำไมไม่มีได้อะเนี่ยหาไปดูบอกไม่มี จบเถอะมันต้องยิงใครสักคนนึงอะที่ไม่ใช่กูได้ไหมล่ะ โอ้การเข้ามาแล้วเหรอ โอเคอ๋อใช่เราไม่ได้กดได้กดได้กดได้โดดถึงไหมโอเคเราถึง มันยิงได้แค่คนเดียวแหละเราเชื่อว่าแบบนั้น เออใครว่าแจก damage ไงเออไปแต่อ่อนมึงช่วยคิดเลยหัว เข้าไปปุ๊บหลบตรงนี้น่าจะได้อยู่แต่เราต้องหาอะไรมีปุ่มหยุดพวกแม่งไหมมีคันโยกอยู่ตรงนี้เออต้องเข้าไปก่อนใช่ไหมเราถึงจะเช็คอินเทอร์เน็ตได้เราจะหยุดพวกแม่งยังไงล่ะเนี่ย เราเข้าไปก่อนไหม
Over here.
โอเคลงตัวก่อนโอเคได้ไม่ทันแหละแต่ก็ไม่ทันแหละโอเคเอา save ด้วย งั้นก็ให้มันวิ่งมาเปิดประตูไหม ไม่ถึงหรอชิบหายละโอเคเอาประตูเป็น action นี่นะเราจะโดนไหมเราจะโดนไหมไม่โดนเราจะยืนทางช่างเถอะตู่ยื้อ
Stay.
ต้องโดนใครสักคนหรอวะไปปะอุ้ยตกถึงสุดเลยไป โอ้จะโดนไกลกันนะลูก เอา
I wonder what the next move is.
โอเค ไม่เป็นนะถ้าโดดถึงสวิตช์ ได้
What to do? Need to find a way forward.
ตัวเราแทงตัวเราแทงหรือเปล่าบางทีก็จะเมจต้องหาก็ได้ เห็นไหม2 3 5 6โอเค ไหนอะไร
Well, hello.
มันต้องเพิ่มไอ้ตอนเฮ้ยราคาประกันอยู่ดิ ขึ้นไปอ๋อขึ้นไปเหรอแปลว่าถ้ามันขึ้นไปได้ก็จะมา action
Don't linger.
ต้องมีสวิตช์ที่ไหนสักที่ใช่ไหมลงมาขึ้นไปโอเค แต่ตอนนี้เจ็บนะเนี่ยอันนี้ก็เจ็บนะ
Well, well, well.
อ๋อใช่เราต้องแชร์ damage ไงเราอ่ะ
La la.
เรียกแชร์ damage เรียกแชร์ damage นี่กูยืนใกล้ขนาดนี้แล้วมึงช่วยกรุณามาด้วยนะ
I'll take this way. All right, what now?
อ้าวทำไมตัวเดินไม่ได้อะ
At the ready.
ตัวเดินไปแล้วเหรอทำไปเลย โอเค เลือดครึ่งแล้วแต่ละตัว เอาไปแล้วกัน ขึ้นไปหรือลงอ่ะ
Let's see.
ไปแล้วกัน
It doesn't look broken. Then again, none of us do.
โอเค
What's the story? If you insist.
ไปแล้วจ้า ขึ้นได้ไหมกดได้ไหม
Run by magic. Wonder if I can get active again.
โอเคแล้วก็ต่อชั้น
Is that blood? No, never mind.
ต่อไปขึ้น ไม่ถึง ว่ะก็เสร็จแล้วเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
Down.
ไปจบ
No, thanks. Attention. My faith will guide me.
ไปต้องหาลูกอยู่ ตรงนี้เลย
Have to keep pushing.
ขึ้นไปไปส่งเป้าเรียบร้อยนอนเนี่ยนอนเนี่ยนอนเนี่ย นอนเนี่ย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 โอเคไม่
I need
นอนโอ้ไม่นอน
All's well that ends.
แต่เจ็บมาก
All those that could have.
ต้องกดสวิตช์พลังงานที่ภายงานช่างมาตอนเนี้ย โอเค โอ้ที่จะไม่มี ลุงเทพว่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ Underdark อยู่อีกแบบ เอ้ย เก็บแล้ว แล้วกูขึ้นไปยังไง <laughs> คำถาม กูขึ้นไปยังไง กูลงได้แต่กูขึ้นยังไง เฮ้ย มีเหลืองอยู่ข้างบนนี่หว่า เฮ้ย เหมือนจะมีเหลืองอยู่ข้างบน โอเค เราน่าจะต้องลองเลสสักทีหนึ่งนะคะ ไม่งั้นคือไม่ได้นะ ตัวอะไรเรียกรวมนะ มันสามารถไปเรียกรวมกันข้างบนได้ปะ เอ้ย อะไรอะ โอเค เราอะเพิ่มพลังให้มันใช่ไหม และไอ้พวกนั้น ไอ้พวกโกเลมนั้นก็น่าจะตื่นขึ้นมาด้วย แต่ปัญหาคือกูจะขึ้นไปยังไง อ๋อนี่ไง มีบันไดอยู่ตรงนี้ ปะอุ้ย เอ๊ะ อาโย นี่คืออะไรขึ้นปะลุงแอนตอนออนขึ้นมาทุกคนเลย อ้าว ทุกคนอยู่ไหนอะ ไม่ใช่หรอ อ้าว งั้นให้ทุกคน
Never a dull moment.
ลงมาอะ โอเคนะคะ มันคืออะไรอะ ไอ้ดอกไม้เชี่ยที่ทำให้ใช้เวทไม่ได้เหรอ ถ้าอ่านเอกสารในหอคอยไม่ต้องขึ้นไปสู้ก็ได้
Another step forward.
อ๋อ โอเค โอเค แบบเราหิวเลือดอะ
Better not be cursed.
เด็กแต่เราหิวเลือดอะ เดี๋ยวก็รู้ ดูจากการฆ่าล้างเผ่ากอบบินก็ได้ เรามันหิวเลือด <laughs> น่ามีอะไรแล้วเนาะไอตาออนน่าจะรูทหมดเนาะห้องนี้ น่ามีอะไรรอดมือโจรไปได้ โอเค งั้นเราขออนุญาตกลับแคมป์กันดีกว่า เอ๊ะป่ะ เราไปนอนกันดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะต้องคุยอะไรไหมเนี่ย ขอคุยแอตตาริออนดิ แอตตาริออน ลุงเกล ไม่มีใครคุยอะไรทั้งนั้นใช่ไหมไม่มีกัน
Already feeling better.
Always a delight to speak with you.
ฉันยินดีที่พูด คุย นะ
What can I do?
ทำไมลุงยิ้มแป้นอย่างเงี้ย ยังไม่มีอะไรเนาะ เราเช็คอยู่เอ้ยนี่มันสแคปไม่ใช่เอ้ยลุงฮันซินนี่นา
You wish to speak?
คุณต้องการพูดอะไรไหมไม่มีอะไรอะลุงถ้าลุงไม่มีอะไรถามลุงก็ไม่มีอะ โอ้ยไม่มีเต็นท์ค้ากัน ปกติไอ้ Shadow Heart อะนะ ไม่อุ๊ย Shadow Heart ทำอะไรอะ แปลกมากเลยปกตินางจะไม่ค่อยเอาออกมาเล่นแบบนี้
Lady of Sorrows guide us. Did you want something?
คุณต้องการอะไรเหรอ ดูเหมือนฮันซินพูดถึงตุลาการมืดมาก่อน
I was.
ฉันเคยกล่าว ถึงตุลาการมืด
He mentioned Dark Justiciars,
พวกเราได้พบกัน
and we've come across other signs of Asharan presence during our travels.
อะนะ ปรากฏของชาลาในระหว่างการเดินทางของเรา
I'm not sure I can dismiss that as a coincidence.
ฉันไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ามันเป็นเรื่องของบังเอิญ ทำไมคุณต้องเจ็บปวด ขนาดนี้
The wound on my hand.
บาดแผลในมือของฉันมันไม่เคยหายดีบาง
It
ครั้ง
never quite heals.
มันทำให้ฉันเจ็บอย่างแสนสาหัส
And sometimes it causes terrible pain to rip through me.
มันเป็น ภาระของ ฉัน จากเลดี้ชา ฉันสัมผัสได้อิทธิพลของ
It's my burden, though, from Lady Shar.
เธอ ไม่ว่ายังไงก็ตาม
I can feel her influence somehow.
ทำไมชาถึงทำเรื่องกับคุณแบบนี้
I cannot say.
ฉันไม่สามารถพูดได้
Not with what I can recall.
มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจับได้แต่ถึงอย่างนั้น
But even then, it would not be for me to question her will.
เราก็ไม่ควร
Lady Shar has her reasons.
สงสัยความตั้งใจของเลดี้ชานะ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
I don't think so, but you're sweet to ask.
ฉันไม่คิดว่าจะได้ยินคำถามนี้จากคุณนะ
Maybe just be patient the next time you see me wince or cry out.
บางที ฉันก็อดทนไว้ครั้ง หน้า ฉันตื่นขึ้นมาสะดุ้งห
It'll pass quickly enough.
รือร้องไห้ มัน ผ่านไปเร็ว
It always does. Pain is sacred to followers of Lady Shar.
ความเจ็บ ปวดเป็นสิ่งศั
Pain will give way to loss and then to the peace of her eternal darkness.
กดิ์สิทธิ์สำหรับเลดี้ชา ความเจ็บปวด
You can tolerate a great deal of suffering so long as it has meaning.
จะหลีก ทางให้กับการสูญ เสีย เอ๊ะ
Here's my little treat
โอ้ขนมก้อน เล็กๆอะนะมาติดอยู่ที่แก้ม
with their cheeks all flushed.
ที่ดี
You will come to my bed tonight,
คืนนี้มันมานอนที่ห้องฉันไหม เฮ้ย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 เร็ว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 
won't you?
หน้าช้ำมาเลย เอิม รักษาเล็กน้อย ว่าจะเป็นต้องถามเป็นครั้งที่สองนะครับ
I'm amazed you managed to keep your mind clear enough to fight.
โอ้ ฉันน่ะประหลาด ใจมาก เลยนะที่คุณมีเจ็บใจพองใสที่พอจะต่อสู้
<laughs> I've been thinking about our last night together
ฉันคิดถึงคืนสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกันไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ceaselessly. I'll be in quite a spot of mortal peril if you
ละ ฉันคงอยู่ในจุด ที่เสี่ยงตายถ้า
let me keep distracting myself dreaming instead of doing.
ปล่อยให้เธอหันเห ความสนใจไปจากฝันแทนที่จะทำนะ
We can't have that, can we?
เรา ไม่ สามารถ
It would be
มีดีได้ใช่ไหมแต่ว่ามันอันตรายโหหน้าลุงอย่างช้ำเลย
very dangerous.
โอ้โอ้โหโอ้โหเราต้องจอดำอีกแล้วเหรอเนี่ยว่าตอนแล้วเราต้องตัดเข้าสมาชิกอีกแล้วเหรอเนี่ย
I'll be waiting.
น่าจะรอ มาไม่มีอะไรแค่นอนเลยนอนเดี๋ยวไม่ใช่ โอ้ยต้องตัดเข้าสมาชิกอีกแล้วเหรอเนี่ย หน้าบอกแล้ว ครับน่าจะนอนน้อย
Shar's blessings upon you.
ขอให้ชาวอวยพรกับคุณนะคะไม่มีเรื่องอะไรนะคะเป็นอันที่เราคุยไปแล้วนะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องมาเคลียร์บท คุยกับข้าแรกหน่อยข้าแยกจ้า
Copper for your thoughts.
ทองแดง copper แบบความคิดของคุณ เดี๋ยวฮางคลิง ก่อนที่ลุงฮันซินจะ เข้าตี้เราคุณกำลังจะพูดอะไร
You wish to speak?
เราเคยคุยไปหมดแล้วอ่ะ ฉันไม่มีใครให้คุยแล้วใช่ปะ ไม่คอนเทนต์ต้องตัดเข้าสมาชิกอีกแล้วเหรอเนี่ยนะฮะ
Well met.
โอเค เกลสิ
I do enjoy our conversations.
เราสนุกกับ
What do you need?
สนทนาของเรานะคุณต้องการอะไร ไปเถอะปะ วันนี้นะ ไม่มีอะไรให้คุยแล้วตอนนี้ เหลือแค่ขี่กัน โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณใหญ่นะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะ เรามาดูกัน
I hoped you would come.
ฉันหวังว่าคุณจะมานะฉัน
<laughs> I have missed you.
คิดถึงคุณแต่ตอนนี้ คุณเป็น ของฉันทั้งหมด
And now you're all mine.
และฉันก็เป็นของคุณทั้งหมด
And I'm all yours.
อย่างน้อยก็ ถึง เช้าอะนะ
Until morning, at least.
น่าช้ำมาเชียวลุง
Let's see
มาดูกันว่า
where the night takes us.
คืน นี้เราจะพากันไปที่ไหน โอ้โห แล้วเฮ้ยแล้วไม่มีอะไรเลยเหรอแล้วตัดอย่างเงี้ยเหรอไม่นะ ถึงมีตรงนี้อ่ะ
The disc is formed from slate and engraved with Githyanki writing. You examine them closely, but can't make much sense of them.
แต่ คุณไม่ค่อยเข้าใจกับมันมากนักนะ
Without a cipher or primer to aid you, the disc's message could be near impossible to discern.
หากไม่มี รหัสลับหรืออะไรบางอย่าง ที่ช่วยคุณได้ แผ่นดิสอาจจะทำอะไรไม่ได้เลย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอ้กดผิดอีกแล้ว อ่านสิ เหมือนเราจะเห็นแผ่นดิสอีกอันนึงอยู่ในโต๊ะนี่ โอเค ของกิงกิยังกิ มีความลับที่ซับซ้อนสามารถถอดรหัส ภาษาโบราณซึ่งค้นพบเป็นประโยชน์หากใครบางคนสามารถ เขียนโบราณอ๋อก็คือสามารถแก้ไขได้ปะแป๊บนึงนะงั้นขอลองดูสิ โอเค
Circular symbols are etched on the disc.
โอเคสืบสวนสิ ขอเลย โอ้โห13โอเคงั้นไม่เอา งั้นปล่อยเบอร์20มันเยอะไป
No matter how hard you try, you can't make any sense of the symbols.
เหมือนคุณจะพยายาม แค่ไหนก็ไม่เข้าใจ สัญลักษณ์ของมันได้ให้แผ่นดิส
The disc doesn't respond.
อะนะมันไม่ตอบสนองอะนะเก็บแผ่นดิสไว้ใน backpack ของคุณ แล้วอันแรกอะเรารู้แล้วคำตอบอันแรกอะ
You know these words. They are from the opening stanza of a play you found in this very tower.
แข็งทนกัดกร่อน อ๋อสูญเสียพลัง ยาวนานไปกว่าพันปี
Come out of love for me,
หนึ่ง
not love for blood and steel. Command as you see fit, my lord, my liege.
ก็เมื่อกี้อ่ะ นี่เหรอ
You do not know the deepest secret show.
ถ้าคุณไม่แสดง
Reveal
ความลึกลับของคุณ
what you wish to see.
เปิดเผยความจริงของคุณ ในสิ่งที่เธออยากจะ แหวนแสงว่ะ คือยังไงใส่แล้วส่องแสงได้อะ จริงก็ควรใส่ให้คนอื่นนะ
But revealed thanks to this ring, no doubt.
ใส่แหวนใส่แล้ว หรือตัวเราต้องใส่ เอามาไว้นี่ก่อน ทนพิษเหรอ เทคโนโลยีหุ่นยนต์เอเลี่ยนนับแสนปี แต่คือเรามันมีชุดเกราะส่องแสงอยู่แล้วคุณจะไม่รู้ว่าคุณจะส่องแสงขนาดนี้ไปเพื่ออะไร ใส่แหวนอะ เธออ่านเอกสารบนโต๊ะเหรอ จะได้อ้อมกอดน้องด้วยเหรอ อุ้ย เราไปคุยอีกสักรอบได้ไหม
Command as you see fit,
สั่ง การ
my lord, my liege.
สถานีคืออะไรเหรอ
An unbeknownst command that I cannot fulfill.
คำสั่งของคุณไม่รู้จักฉันไม่สามารถปฏิบัติตามได้
An unbeknownst command that I cannot fulfill.
อุ้ย นี่เห รอ
Of course, my love. Don't be afraid, sweet girl.
มันไม่ช็อตเราใช่ไหม
What can I do? Sorry, would you like a hug?
ว่าช็อตชัวร์ คนเดิร์กโหลกฉัน
You're strong. You are stronger than you ever knew.
โอ้ย กอดจากน้อง
Remember, I'm always here for you, and you will never walk this path alone.
กอดจากน้อง อ้อมกอดจากน้อง
The disc is formed from slate and engraved with Githyanki writing. You examine them closely. Without a cipher or primer to aid you, the disc's message could be near impossible to discern.
2โอเคเฮียจบกันชีวิตนี้เฮ้ยแต่บวกเยอะนะ บวกเยอะบวกเยอะอ่ะอาจจะรีให้ทีหนึ่งอ่ะ18ไม่ได้โอเคปะ
No matter how hard you try, you can't make any sense of the symbols. Formed from you without a cipher or primer to aid you, the disc's message could be near impossible to discern.
ไม่มีบวก โอ้โห3อันนี้มันล็อกปะเนี่ย <laughs> น่าจะล็อกเนาะ
No matter how hard you try, you can't make any without a cipher or primer to aid you, the disc's message could be near impossible to discern.
เราขอลอง ก่อน เผื่อมันจะ มีใครแบบว่า ดวงดีเฮ้ยเชี่ยเชี่ย มีคนดวงดี
In your mind's eye, the symbols trade places with each other until a clear pattern forms.
ในความ คิดของคุณ สัญลักษณ์และการ แลกเปลี่ยนจนมีรูปร่างที่อย่างชัดเจน
And from that pattern,
รูปร่างดังกล่าวก็ค่อยๆปรากฏเรื่องราวขึ้น
a story emerges. The Prince of the Comet, Part 1.
เจ้าชายแห่ง ดาวหางแห่ง หนึ่ง
So it was that we were free from Ghaik shackles
ฉะนั้น ไก ด์
and turned our blades on each other.
ใส่ กุญแจและหันดาบเข้าหา เรา
The heavens were shattered, and one great empire was divided in two.
ท้องฟ้า แตกเป็นสิ่งๆอาณาจักรอันยิ่ง ใหญ่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน
Gith traveled to the Hells to broker help for her people,
เกส เดินทางไปยังนรกเพื่อ
her cause.
ช่วยเหลือ
Vlaakith would have you believe Mother Gith proclaimed her our queen.
ผู้คนของเธอ ภารกิจของวาคิรี
Lies. Gith made no such proclamation.
เกสโกหก ไม่ได้ประกาศเช่นนั้นวาคิรียึดอาณาจักร
Vlaakith seized the empire against the mother's wishes.
โดยประสงค์ของพระมารดา
But Gith had nurtured a son,
แต่เกล
Orpheus, Prince of the Comet, the true heir.
คือผู้ เลี้ยงดูบุตรแห่งชาย
He knew Vlaakith's treachery.
เจ้าชายแห่งดวงนะ ดวงดาวหางทายาทแห่ง
Orpheus rallied Gith's honor guard and declared the throne for himself.
แท้จริง ก็ ได้รวบรวมกองทหาร
The War of the Comet had begun.
ใน ยศอ๋อและประกาศสงคราม
It's an intriguing tale, and a forbidden one, given how expertly it was encoded.
มันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจแต่เป็นเรื่องต้น เนื่องจากต้องใช้รหัสใช่ก่อนหน้านั้น ครั้งไลฟ์ครั้งที่แล้วฟุยเล่นของลุงเกลไปนะคะ เราก็เลยอยากเห็นมุมมองของลุงแอสตาริออนมั่งจะเป็นยังไงนะคะอิ้วนะ <laughs> โอเคเราขออนุญาตปรับเป็นหน้า talk โอเค ฟุยขออนุญาต save เกมก่อนละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาช่วยกันนะคะ